Here Here Clearball.
คร
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
เฮียเฮียเคลียร์บอล
เฮียเฮียเคลียร์บอล
EP 2 แล้วเราก็มาพบกับเช่นเคยทุกวันจันทร์
EP 2
อ่าไม่ทุกวันจันทร์อัด
ใช่ป่ะ เอ้ยไม่ใช่ อ๋อ
ทุกวันจันทร์อัด
ทุกวันจันทร์อัดเฮ้ยเอ้ยมั่วนี่หว่ากูเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออทุกวันจันทร์อัด ไม่เป็นไร
เอาใหม่
ไปเลย
อ๋อไม่เราก็ไปเดี๋ยวไปตัดเอานะ
เออ
โอเค
เร็วๆเร็วๆ
อ่ะโอเควันนี้หลายๆประเด็นนะครับวันนี้รับหน้าที่มารับงานแทนนะครับ
อืม
รับงานแทนเกมรับงานแทนเกมเนื่องจากเกมจะไปทำงาน
ฮะ
เกมก
นะครับ
โอเค
ฤษณะโค
อ่า
เปิด
มา
ประเด็นก่อนเลย
วันนี้คุยเรื่องบอลแมตช์ใหญ่ของสัปดาห์นี้
แมตช์ใหญ่
อ่ะ
คู่เอก
ลิเวอร์พูล อาร์เซนอล
ว่าที่แชมป์ ของปีนี้กับอดีตแชมป์ปีที่แล้ว
อ่า
ว่าไงครับ
ว่าที่แชมป์เจอแชมป์เก่าว่างั้น
เออใช่
วิ่งเขาใส่เสื้อมาด้วยนะวันนี้
เนี่ยเขาใส่เสื้อมานี่ว่าไม่แพ้
วันนี้ใส่เสื้อมา ก็ ถือว่ารอดพ้นจากเอมิเรตกลับมาได้โดยสภาพยังดี
ครึ่งแรกของอาร์เซนอลครึ่งหลังของลิเวอร์พูล
อ่าสกอร์คู่นี้ยังไง0-0
ดู สมานฉันท์คู่สมานฉันท์กัน
สมานฉันท์ จบแบบไม่มีสวัสดีวันจันทร์
ใช่
อ่า
รอดตัวไป
รอดตัวไปรอดตัวไป
ปีนี้อาร์เซนอล เอาชนะลิเวอร์พูลไม่ได้นะครับเถอะทำไปเล่นไป
อ่า
ธรรมดาไม่เป็นไรขอได้แชมป์พอแล้วไม่เอาไม่เน้นช้าคนอื่นเน้นเอาขอแชมป์
เออ
ปีนี้ไม่หวังอะไรมากแล้ว
จริงๆอาร์เตต้าฤดูกาลเนี้ยผมสังเกตนะเขาบอลเน้นผลมากเลยนะ
เน้นผล
ชนะเนี่ย
เจ็บมาเยอะ
1-0 2-0ประมาณนี้
เป็นไงบ้างคุณมิวเป็นไง
อ่า
โอ้โห
สถิติของเกมนี้เป็นไงบ้างในมุมมองแฟนลิเวอร์พูล
ก็ลิเวอร์พูลก็มาเล่นแบบรัดกุมอ่ะก็ครึ่งแรกแบบรัดกุมเลยอ่ะ
อืม
จนแต่ครึ่งหลังอาร์เซนอลก็รัดกุมแทน
อ่า
กลุ่มแทน
เหมือนกลัวเล่นแบบกลัวกันอ่ะ
ผัดกันคนละครึ่ง
อันแรกแต่ครึ่งแรกบุกนะครึ่งหลังเหมือนไอ้
ใช่ใช่
เออ
แม่งสามแต้มไม่ได้กูแต้มหนึ่งก็ยังดีวะ
ไม่ อันนี้เขาแก้เกมดีเขาเป็นโค้ชสายแก้เกม
อ่านี่แหละครับที่เขาเรียกว่าวงเวียน
นะ วงเวียน
จะไปก็ไม่ไปจะอยู่ก็ไม่ดี
conductor โอเคผ่านถึงจะเสมอกัน 0-0 แต่ก็มีดราม่าเล็ก
มีประเด็น
อืม
ท้ายเกม
ๆท้ายเกม
แบตลี่ใช่ไหม
คอนเนอร์แบลลี่กับมาร์ติเนลลี่
อ่า
คือแบดลี่อะเจ็บเองกระโดด
ที่
ใช
แล้วลง่ขาเข้าเท้าผิด
แต่มันมีดราม่าขึ้นมาเพราะแบบมาร์ติเนลลี่นึกว่าแกล้งเจ็บ
นึกว่าแกล้งเจ็บ
อารมณ์ในเกมแล้ว
มี ไปปล่อยบอลใส่แล้วก็ไปอุ้มแบลลี่ออก
ใช่ใช่
ใช่ใช่เป็นอารมณ์ในเกมเขาแล้วแหละเขาก็ออกมาขอโทษแล้วแต่ว่าแบดลี่ก็ปิดเทอมแล้วไม่
ก็เลยเดือด ใช่
อ่า
เอ็นขาดไม่ใช่ ACL แต่ว่า
เอ็นขาดเหรอ
ก็เอ็น
แต่เห็นแล้วได้ข่าวว่าปิดเทอมเลย
ปิดเทอมครับผม
พอดีเลยฟิมปงกลับมาแล้ว
ปิมโปงกับโจโกเมสเลยสิครับ
อ่
เออโจโก
ตอนนี้จะใช้
า
ดินไม่ได้เลยตัวนี้
ก็ประมาณนี้ครับอาร์เซนอลลิเวอร์พูลแบ่งแต้มกันไป0-0
ก็ สมานฉันท์
ถือว่าแต่อาร์เซนอลก็ยังนำจ่าฝูงอยู่
จะฝูงอยู่จะฝูงอยู่
ใช่ไหม
6 แต้ม นำที่2 6 แต้มเหมือนเดิม
ที่สองตอนนี้ซิตี้ใช่ไหม
ซิตี้กับวิลล่า
ซิตี้กับวิลล่า
แต้มโอเค
เดี๋ยวไป
มาคู่คุณเลยไหม
แล้วแมนยูเป็นไงครับแมนยู
แมนยู
แมนยูนี่
เสมอบ๊วยติดคอป่ะเกือบเกือบเกือบ
ก็เกือ
ลองบวย
บ
เกือบเกือบบ๊วยติดคอ
ลองบวย
อารมณ์แบบว่า ทำไมมันดูยากๆจัง
เป็นไงครับ
เรียกว่าไอ้นี่
หวยเกือบออกแมนยู
เฟชเชอร์คุมทีม
ลาเลนเฟชเชอร์นะ
ไดเรน
อ่า
นัดแรก
แมตช์แรกวะ
เฟชเชอร์ แมตช์แรกแล้วก็ได้
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ดูค่า
คุม2นัดใช่ไหม
XG ดูค่า XG
อืม
จริงๆอ่ะ มันมีทั้งมุมที่ดีแล้วก็ไม่ดีด้วยนะ
อืม
คือเฟชเชอร์พอมาคุมเนี่ยเล่นหลัง4ใช่ไหมก็จะเป็น
อืม
4-2-1-3 เนาะ
อืม
ทีเนี้ยพอเสร็จผมมีความรู้สึกว่าเซสโก้เล่นง่ายขึ้น
อืม
เฮ้ยดูดีเลยนะเขายิงไป 2 เม็ดนี่
ดูดีเซสโก้ยิง2 ครับ
เหมือนเกิด
แล้วก็นี่ยังไม่รวม FA ด้วยนะ FA ยิงอีก1นะแต่
อืม เอ
FA ยิง1ยิง 1แต่ตกรอบนะ
อมา ตกคาบ้าน
คาบ้
คาบ้านอีก
เดี๋ยว
านแล้วตก
แล้ว
เอเบเดี๋ยวค่อยไปพูดเดี๋ยวพูดในบาส
รอบด้วย โอเค
premier league ก่อน
น้ำตาคาบ้าน
ก็ปัญหาเดิมๆแมนยูง่ายๆเลยครับหน้าดี
อืม
หลังเป็นเกลื่อนเหมือนเดิม
เอ้ย
หลังหลังสามหลังสามก็ไม่ดีหลังสี่ก็ไม่เอาเหลือหลังอานแล้วเอาไหม
ถึงก็ไม่เอา
หลังอาไม่เอาดีกว่าแหมจะให้กูเป็นหมาแดงเหรอ ไอ้เวน
ทำไม่ดีหลังสี่ไม่เอา
เฮ้ยเข้าคอนเซปต์ว่ะเฮ้ยนี่มัน
หมาแดงเหรอ
หลังอานเลยไหม
ลิเวอร์เพื่อนรักนี่ว่ะ
หยอกหยอก
ลิเวอร์เพื่อนรักก็นั่นแหละครับหน้าเริ่มเซสโก้เนี่ยพอมาเล่นแผนเนี้ยผมมองว่ามันเริ่มจะดีขึ้นเขา
โอเค อืม
มีการวิ่งทำทางให้เพื่อนเนี่ยจ่ายแล้วหาจังหวะเข้าไปเข้าทำเนี่ยง่ายขึ้นแต่ว่าหลังเนี่ยทีนี้ต้องพอกลับมาเล่นหลังสี่ผมไม่รู้ว่าเขาเริ่มปรับตัวจากหลังสี่มาเป็นหลังสามปรับตัวยากแล้วก็จะปรับตัวจากหลังสามกลับมาหลังสี่แล้ว
อืม อืม กลับมาอ๋อแผนใหม่ไงแผนใหม่
มันก็เลยแบบ มันก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันแต่ว่า
เดี๋ยว
ขอทีเถอะ
บูโน่คนเดิมจะกลับมาไหมสูตรกลาง
วันนี้ผมเพิ่งอ่านข่าวม
แล้วนะ เออี
แบบว่าเขาเรียกว่าตัดพ้อในห้องแต่งตัวนะว่าแบบ อยากย้ายละอยากย้ายละ
บูโน่เอาอีกแล้วเหรอ
บูโน่เอาอีกแล้วออกลูกนี้อีกแล้วแต่ก็
อืม
แมตช์ premier league เนี่ยที่เจอเบอร์ลี่เนี่ยผมมองว่าก็ยังแบกอยู่ดี
อืม
บูโน่
ดีก็แต่ FA ไม่แบก
FM ไม่เอา
ไม่เอา เล่นเล่นเพื่อสุขภาพ เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบ
เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบก็เหมือนฤดูกาลที่แล้ว
เอาวิ
อืม
อ่ะ week นี้ก็เน้นผลเสมอกันเยอะนะแมนซิตี้ก็เสมอนะ
ค่ะอ่า แล้วก็ไปแมนซีเสมอ
เสมอไบรตัน
เสมอไบรตัน
ในลีกนะ
ในบ้านตัวเองเลยนะ
ใช่ก็กลายเป็นทำให้เป็นผลดีกับอาร์เซนอลด้วยเพราะออกเสมอเหมือนกัน
ใช่ใช่
เดี๋ยวผมขอแวะ FA นิดหนึ่งได้ไหมซิตี้เนี่ย
ทำไม
ทำไมมันโหดอะไรขนาดนั้น 11อ่ะ
เอ้ย
คุย premier league ก่อนเดี๋ยว
เอาคุย premier league ก่อนนะโอเคโอ
เอา premier league อ่า
จะได้ไปพูดถึงรุ่น
เค
อ่า
วิลล่าก็เสมอทีเนี้ย
แล้ว วิลล่าก็เสมอคริสตัลพาเลซ
ใช่ใช่
คู่นี้เป็นไงไม่ได้ดูอ่ะดิ
ผมได้ดูไฮไลท์อยู่นะ
<laughs>
เป็นไงเป็นไง
ไม่ไหวเพราะว่าสัปดาห์นี้เตะกันดึกมาก
เตะเตะเตะดึก
โอ้โห
มันกลางสัปดาห์ไง
เตะเยอะ
ช่วง
เตะพร้อมกันด้วย
ไฮไลท์นี่คือช่วงท้ายๆเกมเนี่ยวิลล่านี่เกือบได้ประตูนะครับ
อืม อืม
แมตตี้แคสนี่เติมแม่งเติมสุดเป็นปีกอะเติมอย่างกับเป็นปีกอะแล้วก็ตัวปั่นป่วนก็โรเจอร์เนี่ยเกือบยิงได้ท้ายเกมมีลูกหนึ่งแมตตี้แคสแทงไป
อืม อืม อืม
วิ่งไปตัดเข้ามาไอ้โรเจอร์จับบอลแล้วยิงออกนิดเดียว
แต่ แต่เพื่อนรักร่วมเมืองลอนดอน is blue ไม่เอาเลยกับอะไรกับเขาเลย week เนี้ย
ลอนดอน is blue อะครับ
ดาร์บี้แมตช์นี่ไงดาร์บี้แมตช์เมืองลอนดอนแพ้ไป 2-1
อ๋ อฟูลแลม เควินคอตเทจ ก็
โดนใบแดงตั้งแต่20นาทีแรกใช่ไหม
คูเลย่า
คุยย่าไปเหนียวนะแฮร์รี่วิลสัน
อ่า
โดนไปตามระเบียบ
มันจะกลายเป็น จากสิงห์บลูจะเป็นสิงห์แดงแล้วเปล่า
เอ้ย
ใบแดงบ่อยบ้างปีนี้เชลซี
ไม่ไงโชว์ฟอร์ม
โอ้เออใบแดงบ่อยจริงเชลซีอ่ะ
ไม่เท่าพลังการนะ
โอ้พลังการ
<laughs> ไป
ทุก
ไอ้
พลังการได้ไง
นัด
ส
ไปพลังการได้ไง
สงสารเท้าเส้นมากเลยตอนนี้
เตะบอลอะไรอย่างเงี้ยใบแดงทุกนัด
เออ
ไอ้ก็ไปแล้วแล้วเราก็ข้ามไป FA เป็นไง FA week นี้ ก็ตัวใหม่เข่าเซเมนโย
อ่ะ
ลงนัดแรกยิง1ใจ1ไม่ธรรมดา
ไม่ต้องปรับตัวไม่ต้องปรับตัว
มันอาจจะเจอทีมเล็กด้วย
อ่าใช่ใช่
แต่ ก็พูดถึงว่าสัญญาณที่ดี เล่นดูเล่นเข้าขากับทีมอยู่นะ
อ่า
เหมือนไม่แทบจะไม่ต้องปรับตัวเลยเหมือนคู่แฝดโดกูเลยแม่งลงมา
เออแม่งมองไม่ออกเลย
เหมือนกันเลย แล้วก็ชนะไป 10-1 นะ
11โดยไม่มีชื่อ
หาเล่น
ฮาแลนด์
แล้วก็ แมนยูตกรอบ
แมนยูตกรอบครับแล้วก็แมนยูนี่
แพ้
หมดลุ้นแชมป์ทุกรายการ
โอเคเล่นเพื่อสุขภาพปีนี้เล่นเพื่อสุขภาพ
ตอนนี้ ครับผม ให้เขาเรียกว่าสร้างทีมสร้างทีม
เน้น premier league เลย
อ่าใช่ใช่
มุ่งเน้นเราจะมุ่งเน้น
เน้นระดับ4โอเค
มุ่งเน้นมุ่งเน้น เออ
ตอนเน้นคู่ใหญ่ๆนะคุณเน้นคู่ใหญ่ๆแล้วกันนะเชลซีก็กลับมาชนะใน FA ครับ 5-1 นะชนะชาลตัน
5-1 โค้ชใหม่ปะรอบนี้
รอบนี้
5-1 น่าจะเรียมโรซิเนีย
โค้ชใหม่โค้ชใหม่
ก็หลังจากไม่ชนะมาหลายนัดนะเรียนโรซิเนียเข้ามาก็
เดี๋
5-1
ยวได้พิสูจน์ตัวเองเจอกับอาร์เซนอลกลางสัปดาห์
อ่า
ใช่ครับผม
บอล คาร์ลิงคัพอ่ะอีคาราบาวครับ
คาราบาวครับ
ใช
แต่มี่คู่หนึ่งน่าสนใจก็สเปอร์กับวิลล่าสเปอร์เนี่ยช่วงนี้เข้าขั้นวิกฤตเลยนะผมว่าตัวเจ็บเยอะมาก
เป็นยังไงเป็นยังไง เออ
เห็นเขาบอกเดือดอยู่ดิใช่ไหม
เดือดท้ายเกมนี่จะมีมวยกันด้วยนะท้ายเกมปาลินย่า
กับ วัตกินปะ
น่าจะ
ใช่ท้ายเกมเห็นนะมีกระชากคอนอยู่
อืม
สุดท้าย
ก็ มีแล้วก็แล้วลิเวอร์พูล
เกมเดือด
ลิเวอร์พูลเดี๋ยว preview กันคืนนี้
preview คืนนี้เตะคืนนี้ใช่ไหม
เราอัดมากี่นาทีแล้วให้ผม preview เลยไหมเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง
preview
เอ้
ดิ
เลย preview เลย
ยอ่ะพรีวิวเลยพรีวิวได้เลย
เหลือกี่คู่เนี่ย เหลือกี่คู่เนี่ย
วันนี้มีกี่คู่
อ๋อโอ้เราลืมพูดถึงนิวคาสเซิลไปเลยนะ
อ๋ออันนี้มา5ดาวเลย week นี้ 4-3
เฮ้ย 4-3 4-3
เอาผมขอพูดอีก2คู่แล้วกันเอานิวคาสเซิลก่อนแล้วกัน
อ่า อ่า
นิวคาสเซิลนี่ เอาชนะบอร์นมัธ 4-3 โหยิงกันมันมาก คุณโอ๊ต
ยังไง
ยิงกันดุยิงกันเดือด
ไม่ใช่ดิเขาดวลจุดโทษกัน
เขาโดนจุดโทษไรไม่ได้ดวล เขายิงเฉือนบาดเจ็บไม่ใช่หรอ
เนี่ย
นาทีท้ายไม่ใช่หรอ
จุดโทษจุดโทษดวลจุดโทษ
จุดโทษเหรอสรุปโดนจุดโทษเหรอ
แล้วจุด
อ่า
อ้าวอ๋อ
โทษว่ะ
โทษจุดโทษ
รวนไปหมดแล้วเนี่ยเพราะว่ามันชนะสกอร์นี้มาในลีกก็ชนะลีดมันสกอร์นี้นะนิวคาสเซิล 4-3 สกอร์เดียวกัน
เออไม่ได้ดู อ๋อ สกอร์เดียวกัน อันนี้คนละคู่
อ๋อ
นี่ก็จำผิดเพราะว่าอยู่ไอ้ที่มันเฉือนทดบาดเจ็บอะ
เออ
สรุปมันเจอลีด
เจอลีดอันนั้นน่ะ
มั่วมั่วมั่ว
อืม
โอเค
แต่ FA
ไป
ดวลจุดโทษชนะ
ไม่มันเตะทีไง
โอเคเตะถี่ week นี้อะไรแล้ว
เตะทีจำผิด
preview คืนนี้เป็นไงลิเวอร์พูล
เจออะไรคืนนี้เจออะไร
เจอเจอแล้วบาลี่ที่เคยเขี่ยตกรอบไปปะอดีตอะ
เจอบาร์ลี่
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์เก่าอะ
เนี่ยเจิมเนี่ย
ลิเวอร์พูล
คุยคุยเจิมเจิมอ่ะ
เจอบาร์ลี่ครั้งล่าสุดครั้งสุดท้ายอ่ะปี 2008อ่ะ
เออ อ่า
ตั้งแต่ยุคเดิร์กเขาเจอหลาดเคลลี่คิวอ่ะก็แพ้เบอร์ลี่คาบ้าบาร์ลี่คาบ้านบาร์ลี่นะบาร์ลี่
บาสลี
บาสลี่บาสลี่ไม่ใช่
บาส
ใช่ใช่
เบอร์ลี่
ลี
ก็รอดูคืนนี้ตี 2:45ลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์
อืม ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือเปล่า
นั่นเลยเดี๋ยวหลังหลังลิเวอร์พูลยิ่งดีๆอยู่ด้วยนะช่วงเนี้ย
ไม่ไม่ ไม่ใช่เขาอาจจะตามเพื่อนรักไป
อ๋อ
เออสกอร์เขาจะชอบออกเหมือนกัน
ไม่แน่นะ ลิเวอร์พูลชนะ
อืม
บาร์ลี่ครั้งสุดท้ายเลยนะปี 98แล้วมาเจอกันปี
อืม
2008ลิเวอร์พูลแพ้คาบ้านแล้วก็มาเจอกันปีเนี้ย2026
อืม อ่า
จะออกยังไงก็
อุ้ยเตะคืนนี้ใช่ป่ะ
คืนนี้เลย FA
เตะคืนนี้ใช่ไหมตายแล้วแล้วใส่เสื้อตัวนี้มาอีกแล้วเนี่ย
คืนนี้คืนนี้ อืมจะรอดไหมเนี่ยใส่เสื้อมาเจิมอยู่แล้ว
ใส่เสื้อมาตัวนี้มาทีไรนี่แบบ
แต่กูคิดว่ายังไงว่าแม่งสกอร์ตามแมนยูอะเขาเพื่อนรักกัน
อ่ะนั่นแหละคู่สุดท้ายด้วย
อ่ะเพื่อนรักกันเพื่อนรัก
อ่าไปแล้วยังไงสับ week นี้ก็ไม่มีอะไรนะ
อ่ะจบ
ไม่มี
เรื่องมาหลักๆบอลเตะที
แล้วก็ บอลเตะ
บอลมันเตะเยอะ
ใช
ทีพรี
่
ทั้ง premier league FA
เมียร์ลีก FA ครับ
เออ
ที่เหลือก็พูดถึงช่วงแฟนตาซีฟุตบอล
FPL เป็นไง แฟนตาซีเป็นไงตัวทีเด็ดของแต่ละคนเป็นไงใครเข้า
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแบบว่าส่งเข้ารายการแบบมืออาชีพด้วยอะ
อ่า
แบบว่า พวกเราต้องอธิบายก่อนใช่ไหมว่าพวกเราเล่น FPL กันอย่างนี้
อ่า
เดี๋ยวไปดูกันในช่วง FPL เฮียเฮียเฮีย
FPL FPL ยี่เฮียไป
ไป นี่
แฟนตาซี premier league บาย herehere
ตัวทีเด็ด คุณเข้า
ของผมเข้าครับ
ให้ใครนะ
บูโน่บูโน่กิมิไล
ของผมวันนั้นผมให้2ตัวมีบูโน่กิมไลส์กับสตัช
บูโน่
อ๋อแต่ของลีด
อ๋อ
แต่สตัชเนี่ยของผม2แต้ม
อะนะ
อ๋อ
แต่บูโน่กิมไลส์ผมเข้า10แต้มครับ
อืม แต่สัตว์อะ week นั้นมันยิงกันเยอะแต่แค่ไม่ได้ทำ
ใช่ไม่ได้ทำครับ
เออ ส่วนของผมก็จืดจืดเลยซาก้า
โอ้ซาก้าเงียบเลย
เด๋อเด๋อ เด๋อ
เฮ้ยซาก้าผมก็ถือเหมือนกันนะ
แล้วมิวอะ
กอร์ดอนไง
กอร์ดอนก็
เงียบเหมือนกัน
กอร์ดอนกอร์ดอนก็เงียบ
เงียบเด๋อเหมือนกัน
กลายเป็น
ไอแบลลี่เกมก็เงียบ
เฮ้ยแบลลี่เกมอย่างเงียบเลย
ไม่ มีใครมีไอ้นี่เข้า
เอเวอร์ตัน
กลายเป็น
week นี้
มันเสมอป่ะ1-1ป่ะ
แพ
แพ้ป่ะ
้ใช่ป่ะแพ้
เสมอวูฟ 1-1
เสมอวูฟ 1-1 เออ
เสมอวูฟ 1-1
เนี่ยวูฟเนี่ยมีมาเน่นะเดี๋ยวนี้
ไหนดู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 นี่นี่
เฮ้ยจริงไอ้หมาเน่นี่น่าสนใจ
premier league มาเนี่ยเอ้ย เออ
อ่า
week ไหนเลยแมตช์โอเค
อ่ะ preview week หน้าเลยไหม FPL
อืม
หรือว่าตัวที่น่าสนใจ
ได้
week ล่าสุดมีอะไรที่แบบทำแต้มเจ๋งๆให้ทีมหรือคุณอะ
นะ ผมเหรอ week หน้าก็ฮาลันไงยิงแมนยูไง
อ๋อ
เออเจอแมนยูนี่หว่า
แต่เวลาหลังขนาดนี้หลังรั่วแต่คิดว่ายิงแมนยูแต่แพ้แมนยู
อ๋อ
ยังไงจากเด็กนั่น
เอ้ยอย่าลืมนะ
จากเด็กนั่น
เด็กนอนเบอร์
แมนยู นะเจอซิตี้แต่งตั้งกุนซือใหม่แล้วนะ
โซชา
เออไม่
คาลิกหรือ
ใช่ไหม
สองคนโซชากับคาริกตอนนี้
เปล่า
เฮ้ยเหมือนเดิมเลยนี่ทีมงานเดิมเขากลับมาป่ะใช่ป่ะ
เบอร์หนึ่งคู่กัน ทีมงานเดิมทีมงานเดิมแต่รู้สึกว่าถ้าโซชาได้คุมเนี่ย
เออ
คาริกจะเข้ามาเป็นทีมงานด้วย
เออ
ที่ดูข่าวมานะ
ชอบนะโซชาเพราะเป๊ปไม่เคยชนะว่าไม่ชนะโซชาเคยชนะแต่ชอบแพ้โซชา
ผมชอบนะเอาจริง อ่าใช่แล้วก็คือตอนที่โซชามาคุมอ่ะ
อืม อืม
มัน ค่อนข้างที่จะกดดันด้วยตอนนั้นนะเพราะแฟนแมนยูแม่งเสพติดแบบความสำเร็จอะ
อืม ชัยชนะถามครับอ่า
ตอนเป็นนักเตะก็ยืนคู่กันนะคาริกเฟชเชอร์
อืมอืม
อ่า
เดี๋ยวมาเดี๋ยวยืนคู่กันอีก
งั้นไหนไหนดูดิ week นี้ไงจะได้ดู บิ๊กแมตช์แมนยูเมืองเดอร์บี้แมตช์เมือง
week นี้บิ๊กแมตช์
ดับแมนเชสเตอร์
แมนเชสเตอร์ แมนยูแมนซี
อ่า
อาจจะเป็นมาคุมนัดแรกเลยไหมเนี่ยหรือว่ายังใช้เฟชเชอร์อยู่
ไปคุมนัดแรกเขาให้เฟชเชอร์คุมแค่2นัด
อ่า
น่าจะเป็น
งั้นก็โซชามาแล้วดิเนี่ย
กุนซือใหม่เลยเจอนัดเจอซิตี้
โอ้ ย ตอนนั้นมีลุ้นเลยว่ะ
เฮ้ย
เนี่ยต้องมา พึ่ง
คุณน่ะ
พลังแมนยูแล้วแหละ
ต้องเข้าข้างผมนะเดี๋ยวผมจะไปตัดแต้มให้
อยู่แล้วอยู่แล้ว
เออ
จ่าฝูงเป็นไง
เอาฮาลันออกเลยดีกว่ามั้งเนี่ย
เยือนฟอเรสต์อาร์เซนอล
น่าจะง่ายๆเกมง่ายอยู่เจอ
อืม
ฟอร์มผีเข้าผีออกนอตติงแฮมฟอเรสต์อ่ะ
ระวัง หลงป่ากันเยอะแล้วนะฟอเรสต์ลิเวอร์พูลก็หลงนะลิเวอร์พูลก็หลงป่านะฟอเรสต์อ่ะ
เฮ้ย เผาป่าให้ดูเลยยิงถล่มเล่ยต้นไม้ลูกไอ้อย่างนี้ก็
นี ลูกไฟอ่ะ
ไม่มีอะไรแล้วลิเวอร์พูลเจออะไรเบอร์ลี่โอ้เจอ
เบอร์ลี่
โอ้
ง่าย
บ้าน
สบาย
ยกให้เลยถ้าเลือก FPL ปีนี้ทีเด็ดผมก็อีกิเตเก้ถ้าหายเจ็บอ่ะ
อ่าถ้าของผมอ่ะของโอ๊ตอิกิติเก้ใช่ไหม
ผมเลือกเลย อืม
ของผมถ้าผมให้นะ week นี้ผมเห็นกันอยู่หลัดๆเลย
อ่า
มาเน่วูฟผมว่ากำลังมา
เฮ้ย เฮ้ยเจอนิวเลยนะหลังเหนียวนะ
เออเดี๋ยว
โอ้
อ่ะผม
รอดู
เอ้ยแล้วมิวอ่ะเอาอะไร
มอร์แกนโรเจอร์ กัปตันเลยใส่กัปตั
อ่า
ใส่กับตันถ้วย
นเลย เออมอร์แกนโรเจอร์
เออเจอเอเวอร์ตัน
เจอเอเวอร์ตัน
โอ้ในบ้าน
เอ้ยเดี๋ยวเพิ่งนึกออกไอโอ๊ตบอกว่าอาทิตย์ที่แล้วเขาอยากใส่กัปตันซาก้า
แบบ ทำไม เออ
เออ
กลัวตกรถไอ้เหี้ยแล้วใส่จริงตกจริงอ่ะ
ตก เฮ้ยแต่กัปตันก็ฮาลันก็ตกวะไม่ตกก็ยิงลูกหนึ่งฮาลันยิงลูกหนึ่งเออเสมอ
ยิงลูกหนึ่ง ตกไม่ตก
ทีนี้ก็ไม่มีแล้วก็ที่เด็ดก็มีเท่านี้นะโอเค
อ่ะก็เดี๋ยวมาดู week หน้า
โรเจอร์
เดี๋ยวโรเจอร์
อ่า
อีกิเตเก้
กิติเก้
มาเน่ครับของ
อันนี้ของ
มาแน่
วูฟ
วูฟนะ
มาแน่
นิวมาเน่มาแน่
นะ อะไรก็เดี๋ยวเราไปรอ
นะครับ
จับตามองนั่นแหละแมนยู
อ่า
แมนซิตี้
อ่า
โอเคโฟกัสที่เมืองแมนเชส
นั่นแหละ เดี๋ยวเรา
บิ๊กแมตช์
เตอร์
ได้เดี๋ยวเราก็มาเจอกัน week หน้า
อ่ะแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่า
โอเคเหมือนเดิม
FPL ที่ให้กันเนี่ย3คนเนี่ยของใครเข้าบ้าง
ได้
เฮ้ยของใครแต้มน้อยสุดนี่มีบทลงโทษกันหน่อยไหม week หน้า
เอ้ยได
เฮ้ย
้
ทำอะไรอ่ะหมดแก้วเงี้ยเหรอ
วิก
หมดแก้วไหม
หมดแก้วได้
หมดแก้วเยติไหม week หน้า
โอ้โห
แล้ว
ว่า
ไอ้มิวกี่แต้มครับวันนี้ week นี้ผม46แต้ม
โอ้ผมเสีย200เลยครับไม่
คุณ เฮ้ย200เหรอ
39
เอ้ย
เต็ม
แต้ม
ที่ไหนเขามีกินเงินไม่มีไม่มี
ระบบเต็มระบบ
อ๋อไม่ม
เฮ้ ยมิว78เลยเหรอวะ
ี
เออผม78 แต้ม
โอ้ยโอ้โหมิวแม่ง
ผมได้อลิซอน10แต้มอ่ะ
โอ้โห
อลิซง
week นี้มิวว่าแดกกันดิ
แดกอะไรไม่มีกินเงินอะไรเนี่ยใครเขา
เฮ้ย
กิน
เล่นอะไร
หรอไม่แดกเบียร์แดกเบียร์
ข้าวแดกข้าวแดกเบียร์
เบียร์อะไรนี่น้ำ
เอ้ยไม่มี
แดกเบียร์
เปล่า
เบียร์ไม่มีเบียร์
น้ำมาอ๋อ
เราคีนกันขนาดนี้
โอ้โห สปอนเซอร์เข้าแล้วเนี่ย ยังไม่ทันเลย
โอเคครับ
โอเคโอเคเดี๋ยว
โอเค
week หน้าเจอกันโอ
วันนี้ ผิด
week หน้า
เคมา
พลาดประการใดก็ไม่ข้อมูลตกหล่นมันวนมันเยอะมาก
ไป
อ้าวตามคอนเซ็ปต์รายการ
ตามก็
จริงๆคุยได้อีกนะเพราะแค่15 นาที
ก็เอาแค่นี้ไงเอาอะไรเดี๋ยวตัด
ตาม ไม่เป็นไรตาม
เนี่ยแหละ 10 นาทีเลย
คอนเซปต์รายการเพื่อนคุยกันเรื่องบอล
เออ คุยว่าไงเดี๋ยว
ก็ไม่ถึงกับขนาดว่าจะเป็นกูรูอะไร
เดี๋ยว เดี๋ยวจบเสร็จแล้วก็เหมียวระเบิดต่อเป็นไง
อ่า นะครับหลักๆคือนัดกันมาทำอะไรก็น่าจะรู้อยู่ครับ
มาเล่นเหมียวระเบิด
แต่ว่าใช้เวลาในการอยู่ร่วมกันได้เป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้น
เอ อ
เออ
ประมาณนี้
เจียบเวลาสักประมาณ15 นาทีมานั่งคุยกันเผื่อให้คนอื่นอยากคุยด้วยไงเผื่อเหงาไง
อ่าใช่ ใช่เผื่อใครแบบอยากแวะเวียนเข้ามาคุย
เออ
คอมเมนต์
เรื่องบอลกับพวกเราก็
ได้
คอมเมนต์มาได้
เข้ามา
คอมเมนต์ไม่ได้คอมเมนต์ไม่ได้
อยากมาคุยพวกเราก็ได้
ได้ได้
อ่า
ให้เราไปรับก็ได้
จริง
ไปรับเลยเหรอ
จริง เราวาไรตี้อยู่แล้วกินเบียร์เล่นเหมียวบอร์ดเกมคุยบอลเล่นเกมฟังเพลงเล่นดนตรีมีหมด
อ่าวันนี้ได้ทุกเรื่องใช่บอร์ดเกมใช่ อ่า
เดี๋ยวค่อยๆออกทยอยออกมา
ใช่จริงๆมีผู้ช่วยคนสำคัญคนหนึ่งผมอยากให้คุณต่ายเขาสักนิดนึงอ่ะ
เอา ทีมงานทีมงานทีม
ทีม
ทีม
งาน
งานคนสำคัญคนนี้
งานตั้งได้ มันไม่เข้ากล้องเลยเดี๋ยวค่อยเปิดหน้าเดี๋ยว
นะครับ
week นี้เขายังไม่กล้า
เดี๋ยวค่อยเปิดหน้าเดี๋ยวค่อยเปิดหน้า
อยากอยู่เบื้องหลัง
โอเคอ่ะโอเค
โอเค week นี้ไปแล้วครับเดี๋ยวว่ากัน
ได้บ๊ายบายสวัสดีครั
สวัสดีบ๊ายบาย
บ โอเค
Here Here Clearball.